โนบิตะกำลังฝันกลางวันเกี่ยวกับการจับและไขปริศนาเบื้องหลังจอมโจรลูแปงในฐานะเชอร์ล็อกโนบิตะ แต่เขาดันเลื่อยขึ้นไปบนระเบียงและตกลงมาจนตื่นออกจากฝันกลางวันซะนี่ ตามมาด้วยเสียงหัวเราะเยาะของไจแอนท์ ซูเนโอะแล้วก็ชิซุกะ กลับมาที่บ้านของโนบิตะ Doraemon เริ่มนอนในตู้เสื้อผ้าเพื่อพักผ่อนระหว่างรอโนบิตะ แล้วจู่ๆมือหุ่นยนต์ที่อยู่ด้านหน้าคอมพิวเตอร์ก็ปรากฏขึ้น มันทิ้ง Deluxe Card ไว้ในห้องของโนบิตะทันทีหลังจากที่เขาเข้ามา เขาโยนกระเป๋าของเขาลงในเสื่อทาทามิ และกระดาษผลสอบ0 คะแนนก็ปลิวออกมา เขาสังเกตเห็น Deluxe Card แต่ถูกขัดจังหวะเมื่อแม่ของเขาขึ้นมาเรียกให้ไปล้างมือหลังจากกลับมาบ้านทำให้โนบิตะต้องรีบซ่อนผลสอบ หลังจากที่ทั้งคู่ออกจากห้องไป Doraemon ก็นอนหลับอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเขา ขณะที่มือหุ่นยนต์พยายามเอื้อมไปหยิบกระพรวนของเขา มันจับกระพรวนและหลบหนีไปในห้วงเวลา Doraemon ตื่นตระหนกกับกระพรวนแมวของเขาที่หายไป เขาปรึกษากับโนบิตะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จากนั้นโนบิตะก็ถามว่ากระพรวนที่ห้อยอยู่ที่คอนั้นสำคัญไฉน Doraemon เคยเอามันไปตรวจสอบในโรงงานที่ทำขึ้นมา และถามว่าเขาสามารถซ่อมกระพรวนแมวได้ไหม แต่ช่างซ่อมก็บอกว่าทำไม่ได้ เพราะตอนนี้กระพรวนอันนี้มันเป็นรุ่นเก่าที่ต่ำกว่ามาตรฐาน และเป็นเศษขยะไปแล้ว Doraemon รู้สึกหงุดหงิด จากนั้นโนบิตะก็พูดว่าถ้ากระพรวนเป็นปัญหาเขาจะเปลี่ยนให้ โนบิตะจึงใช้กล้องเปลี่ยนเสื้อผ้า โนบิตะลองสิ่งของต่างๆที่คล้ายกับกระพรวนแมว เช่น ระฆังคริสต์มาส ระฆังกอนโดล่า กล้วย เจี๊ยบ ไข่แดง จากนั้นโนบิตะก็เห็น Doraemon ทำตัวเป็นแมว Doraemon หยิบชุดของวิเศษเชอร์ล็อกโฮมออกมา โดยการที่พวกเขาสามารถหากระพรวนและผู้กระทำผิดได้อย่างง่ายดาย ขั้นแรกพวกเขาใช้ไฟเดอร์แป๊บเพื่อค้นหาผู้กระทำผิดอย่างง่ายดายโดยฟองสบู่ที่มันสร้างขึ้น แต่มันกลับใช้งานไม่ได้ อย่างไรก็ตาม การใช้แว่นขยายและหมวกเชอร์ล็อกอินเฟรนทำให้โนบิตะรู้ชื่อคนร้าย คนร้ายก็คือจอมโจรดีลักซ์ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นหัวขโมยของวิเศษสุดคลาสสิกในศตวรรษที่ 22 Doraemon จึงปรึกษาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับโดเรมี่ โดราเอมี่จึงให้ตั๋วเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของวิเศษแก่ Doraemon ตั๋วนี้พาเพื่อนไปได้อีก 4 คน Doraemon และโนบิตะพร้อมกับคนอื่นๆ จึงเดินทางไปยังศตวรรษที่ 22 เพื่อเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของวิเศษ ซึ่งพวกเขาได้พบกับผู้อำนวยการฟิกและคุรุโตะฮารุโตมัน หรือจะเรียกว่าเคิร์กก็ได้ เคิร์กเป็นมัคคุเทศก์รุ่นเยาว์ของพิพิธภัณฑ์ เคิร์กนำทัวร์พวก Doraemon พาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ ซึ่ง Doraemon และผองเพื่อนต่างประหลาดใจเมื่อเห็นสิ่งประดิษฐ์ที่ผู้คนในศตวรรษที่ 22 ทำขึ้น พวกเขารู้สึกทึ่งกับเครื่องมือทั้งหมด และที่สำคัญที่สุด พวกเขาได้เห็นประตูไปไหนก็ได้อันแรกที่เคยทำ อย่างไรก็ตามขณะที่คนอื่นๆในกลุ่มกำลังสนุกสนานกัน Doraemon และโนบิตะพยายามค้นหากระพวนที่หายไป จนไปที่สระน้ำและเล่นเกมตกปลาจับหุ่นยนต์ตะภาพน้ำ แต่หุ่นยนต์ตะภาพน้ำตัวหนึ่งบังเอิญเข้าไปในกระเป๋าของ Doraemon ซึ่งทำให้เขาไม่สามารถใช้กระเป๋าวิเศษได้ ไจแอนและซูนิโอเดินผ่านอุโมงค์กาลิเวอร์ที่หดตัวโดยไม่รู้ตัว ส่งผลให้มีขนาดเล็กลง แล้วอุโมงค์อันนั้นก็โดนเจ้าหน้าที่นำมันไปซ่อม ขณะที่โนบิตะ Doraemon และชิซุกะหลงเข้าไปในอุโมงค์ที่นำพวกเขาไปสู่ดวงอาทิตย์ที่มนุษย์สร้างขึ้นจากธรรมชาติ สิ่งนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ของดรเปปุระฮาซาเกะ สอดคล้องกับเหตุผลที่เขาแอบอยู่ในห้องลับพร้อมกับจินเจอร์ ลูกสาวของเขา ความประมาทเลินเล่อทำให้เกิดอุบัติเหตุประหลาด ซึ่งส่งผลให้ดวงอาทิตย์เป็นบ้า และเป็นอันตรายต่อโลกทำให้เขาถูกไล่ออกจากตำแหน่งและออกจากพิพิธภัณฑ์ไป อย่างไรก็ตามจากเหตุการณ์นี้ ดรฮารุโตมันปู่ของเคิร์กได้ค้นพบโลหะที่ชื่อว่าฟูเมทัลซึ่งทำให้เขาสามารถทำให้แกนกลางของดวงอาทิตย์มีเสถียรภาพ และทำให้เขาโด่งดังมีชื่อเสียง Doraemon เริ่มทำตัวเหมือนแมวป่ามากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทำให้กลุ่มนี้ต้องพักค้างคืนที่บ้านของเคิร์ก โดยมีสัตว์เลี้ยงของเขาป๊อปโปทักทาย วันรุ่งขึ้นพิพิธภัณฑ์ได้รับการคุกคามจากจอมโจรดีลักซ์ที่ประกาศว่าจะขโมยอุปกรณ์ของวิเศษ 4 รายการในตอนเที่ยง แม้ว่าการรักษาความปลอดภัยและตำรวจจะรัดกุม จอมโจรก็สามารถเอาชนะ Doraemon และกลุ่มต่างๆ ได้สำเร็จ และขโมยรายการทั้งหมดไปได้ ด้วยความช่วยเหลือของอุปกรณ์นักสืบเชอร์ล็อกโนบิตะและผองเพื่อน จึงรู้ว่าบริบทการรักษาความปลอดภัยที่ระบุไว้ ได้รับการซ่อมแซมในวันเดียวกับที่ดรเปปุระถูกจับ ทุกคนจึงตัดสินใจที่จะหาเขาซึ่งนำทุกคนไปสู่ทางลับ อย่างไรก็ตามพวกเขาพบกับหัวหน้ากอก้อนที่โจมตีทุกคนด้วยเลเซอร์ที่กลายเป็นหิน ชิซุกะและโนบิตะเอาชนะมันได้ด้วยการเปลี่ยนหัวตัวเองให้กลายเป็นหินโดยใช้กระจก ระหว่างที่เกิดเหตุโนบิตะจับจอมอนิเตอร์ของเคิร์กที่ทำตกเอาไว้ได้ เมื่อจอมโจรมาขวางกลุ่มเอาไว้ โนบิตะสามารถค้นพบตัวตนที่แท้จริงของจอมโจร ซึ่งรู้กันว่าเป็นเคิร์กนั่นเอง เคิร์กเปิดเผยตัวเองว่าเป็นหุ่นยนต์ก๊อปปี้ที่เข้ามาแทนที่เขา เมื่อถูกถามถึงเหตุผล เคิร์กอธิบายการค้นพบที่เขาและดรเปปุระกำลังจะสร้างขึ้น เพื่อแปลงฟูลเมทัลทั้งหมดให้เป็นเพปุระเมทัลเขาต้องนำชิปที่ดรเปปุระซ่อนไว้ใต้สิ่งของ 6 ชิ้น ที่สูญหายในขณะที่พวกเขากำลังซ่อมแซม ดังนั้นเพื่อกู้คืนพวกมันจึงสร้างจอมโจรดีลักซ์และเผยแพร่ข่าวลือ เพื่อดำเนินการตามวัตถุประสงค์ ขณะที่ความจริงถูกเปิดเผย ดรเปปุระได้กู้คืนชิปและเริ่มกระบวนการ เคิร์กสามารถเอาชนะโนบิตะและคนอื่นๆได้ อย่างไรก็ตามด้วยขนาดที่เล็กลงของไจแอนและซูเนโอะจึงสามารถเข้าไปข้างในประตู และใช้ของวิเศษในนั้นทำให้ตัวเองกลับมาเป็นปกติ และเปิดประตูให้พวก Doraemon ที่เหลือเข้ามาได้ แม้ว่าทีมจะไปถึงแต่ก็สายเกินไปเนื่องจากดรเปปุระได้เริ่มดำเนินการตามแผนแล้ว อย่างไรก็ตามกระบวนการนี้ล้มเหลว เนื่องจากโลหะเต็มตัวเมื่อแปลงเป็นเปปุระเมทัลเริ่มเสื่อมสภาพ ส่งผลให้ของวิเศษทั้งหมดที่ใช้ฟลูเมทัลหายไป สิ่งนี้ได้ปลดปล่อยผู้พิทักษ์ขนาดมหึมา และมันก็ได้หนีออกจากที่คุมขัง พุ่งเป้ามาโจมตีผู้บุกรุก ซึ่งก็คือพวก Doraemon และโจมตีทุกคนที่พยายามควบคุมดวงอาทิตย์ที่มนุษย์สร้างขึ้น หลังจากที่เครื่องไม่สามารถรักษาเสถียรภาพของดวงอาทิตย์ได้ ขณะต่อสู้กับสถานการณ์นี้ Doraemon บังเอิญสวมอุปกรณ์แปลงร่างของจอมโจร ซึ่งทำให้เขากลายเป็นจอมโจรโดราดีลัก ขณะที่ Doraemon ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดรักษาความปลอดภัย โนบิตะและคนอื่นๆ พยายามทำให้ดวงอาทิตย์ที่กำลังเติบโตมีเสถียรภาพ Doraemon สามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดได้ แต่บังเอิญเมนเฟรมที่ควบคุมระบบของดวงอาทิตย์ก็ถูกทำลายลงด้วยเช่นกัน เมื่อความหวังหมดสิ้น โนบิตะก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาได้ว่าให้ป๊อปโปเขมือบดวงอาทิตย์เทียมซะเลย ป๊อปโปดูดดวงอาทิตย์และพยายามทำให้มันหายไปได้เป็นผลสำเร็จ ในขณะที่ดรเปปุระจัดการย้อนกลับกระบวนการเพื่อแปลงกลับเป็นโลหะทั้งหมด Doraemon และเคิร์กช่วยกันซ่อมแซมพิพิธภัณฑ์ โดยใช้ไฟฉายคืนชีพและตะเกียงอันงดงาม เช่นเดียวกับกระพวนของ Doraemon ที่เขาเข้าใจเหตุผลที่ Doraemon หวงแหนกระพวนก็เป็นเพราะมันมีความทรงจำดีๆ เกี่ยวกับมิตรภาพของโนบิตะและ Doraemon อยู่นั่นเอง